สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือ หนังสือเสียงโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC หนังสือเสียงเพื่อสังคม ในวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุย เป็นเรื่องของการ สร้างความประทับใจด้วยพลังเสียง ผู้ฟังทุกท่านครับ พลังเสียงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญขององค์ประกอบในการพูด จากครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งมาท่านบอกว่า มนุษย์เราจะรับรู้เรื่องราวต่างๆใน 100% เขาจะดูจากท่าทางถึง 55% พลังเสียงมีผลถึง 38% และถ้อยคำเนื้อคำ เพียง 7% แต่เมื่อนำมารวมกันแล้ว ก็จะส่งผลมีผลให้ผู้ฟังได้รับรู้รับทราบครับ ดังนั้นในวันนี้ในเรื่องของพลังเสียงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญของการพูดการถ่ายทอด การนำเสนอการขายการขยายการควบคุมการเป็นผู้นำการเป็นผู้บริหารและผู้จัดการ เทคนิคทักษะศิลปะของการสร้างความประทับใจด้วยพลังเสียง ถือว่าเป็นส่วนสำคัญและเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในช่วงแรกจะขออนุญาตพูดคุยในเรื่องของพลังเสียง เขาเสริมสร้างบุคลิกภาพของเราได้นะครับ หากผู้ฟังทุกท่าน เคยได้ยินเสียงผู้พูดที่มีเสียงทุ้ม โดยส่วนใหญ่ผู้ที่มีเสียงทุ้ม จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีบารมีครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ที่มีเสียงสดใส โดยส่วนใหญ่ จะสร้างความเป็นกันเอง เกิดความสนิทสนมครับ ส่วนผู้ที่มีเสียงแหลม โดยปกติ จะเป็นผู้ที่สร้างความน่าสนใจ ผู้ที่มีเสียงกลาง เป็นผู้ที่สร้างความน่าเชื่อถือครับ สังเกตได้จากการฟังการบรรยายสารคดี ส่วนเสียงต่ำ จะทำให้น่าติดตามครับ ย้อนกลับไปที่เสียงทุ้มหากผู้ฟังทุกท่านเคยได้ชมรายการหรือการสัมภาษณ์หรือการถ่ายทอดสดใดๆก็แล้วแต่ หากผู้พูดเป็นผู้ที่มีเสียงทุ้มนั้นเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีบารมีมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิ เสียงทุ้มจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บุคลิกภาพของผู้พูดนั้น มีออร่า ดูน่าเคารพน่ายำเกรง ในขณะเดียวกัน ในโลกแห่งการถ่ายทอดในสื่อต่างๆหากเราได้ยินเสียงของผู้พูดที่มีความสดใสนะฮะโดยส่วนใหญ่เราก็จะพบกับผู้ดำเนินรายการหรือนะครับพิธีกร หรือนักแสดงนะฮะที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่น ผู้ที่มีเสียงสดใสนั้น เขาจะสร้างความเป็นกันเอง ก่อให้เกิดความสนิทสนมได้ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยเราจะพบได้ในการแข่งขันกีฬาการ เชียร์นะฮะเราจะเห็นได้จากเชียร์ลีดเดอร์ รวมถึงผู้ที่ต้องการสร้างความน่าสนใจในสังคม การหวีดการเปล่งเสียงที่แหลมคมออกมาจะเรียกความน่าสนใจได้ทันทีครับ ส่วนผู้ที่มีเสียงกลางนะฮะเมื่อสักครู่ได้กล่าวไปก็คือทุกครั้งที่เราชมสารคดี เราได้มีโอกาสฟังการบรรยายนะครับเรื่องราวที่ มีเนื้อหาที่ดีจะเห็นได้ว่าเขาจะใช้เสียงในโทนกลางนะครับราบเรียบกลางแต่คมนะฮะอันนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือน่าติดตามได้ ในขณะเดียวกันหากเป็นเสียงต่ำเลยนะฮะเป็นเสียงต่ำทุ้มไม่พอต่ำด้วยนะฮะอันนี้จะทำให้เกิดความรู้สึกฉงน สังเกตนะฮะถ้าเป็นรายการที่ลี้ลับนะฮะการบรรยายเกี่ยวกับทางด้านของออกไปทางสิ่งที่ลี้ลับหรือพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเขาจะใช้เสียงโทนต่ำนะครับเพื่อให้ผู้ฟังนั้นเกิดการอยากติดตามนะครับช่วงต่อไปเป็นอย่างไรอีกนะ ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่าเสียงทุ้มสดใสแหลมกลางต่ำเนี่ยล้วนแล้วแต่เสริมสร้างบุคลิกภาพของเราได้ทั้งสิ้นครับขึ้นอยู่กับบริบทหรือการใช้ชีวิตในฐานะผู้พูดผู้ถ่ายทอดไม่ว่าท่านจะเป็นพิธีกรวิทยากรผู้บรรยายผู้นำสิ่งเหล่านี้เสริมสร้างได้ครับ ต่อมาเรื่องของการออกเสียงอย่างไรให้เกิดคุณประโยชน์นะฮะ สิ่งนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบในการพูดในการนำเสนอในการขายในการขยายงานรวมถึงใช้ในการจัดประชุมนะฮะหรือว่าสร้างความน่าสนใจ การออกเสียงนั้นสิ่งแรกเลยที่จำเป็นต้องมีก็คือมีจังหวะในการพูดออกเสียงนะครับ จังหวะเป็นสิ่งสำคัญทำให้คนต้องติดตาม ทำให้คนนั้นเหมือนถูกสะกดนะครับการมีจังหวะที่เหมาะสมการรู้ช่วงนะฮะรู้ทำนองรู้ประโยครู้จากการเว้นวรรคมีจังหวะในทุกช่วงตอนในการพูดออกเสียงนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดคุณประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ ต่อมาคือการควบคุมโทนเสียงครับ ภาษาอังกฤษก็เรียก voice นะฮะหรือจะเป็น sound สุดแล้วแต่นะครับการควบคุมโทนเสียงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดคุณประโยชน์แก่ผู้ฟังเพราะผู้ฟังจะมีความรู้สึกอยากติดตามนะฮะรู้สึกโอ้ วางของลงก่อนนะครับอยากฟังในช่วงนี้โทนเสียงจึงเป็นเสน่ห์นะครับทำให้ผู้ฟังนั้นรู้สึกชอบรู้สึกลุ่มหลงนะครับเป็นเสน่ห์ที่ดีมากๆการออกเสียงต่อมาเพื่อให้เกิดคุณประโยชน์คือไม่เร่งรีบ ไม่ร้อนรนนะครับในการออกเสียง คนที่พูดเร็วจนเกินไปนะฮะอันตรายมากๆเพราะว่ามันผิดและมันพลาดมันพลั้งแต่หากเราไม่เร่งรีบเราก็จะมีการตรึกตรองก่อนเปล่งวาจา การไม่ร้อนรนนะฮะก็จะสร้างความน่าเชื่อถือน่าศรัทธานะครับฉะนั้นครับนี่ก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดคุณประโยชน์ ต่อมาคือมีพลังในการเปล่งออกเสียงครับ ทุกประโยคที่เราจะพูด ทุกถ้อยคำที่เราจะนำมาสื่อ เราจะต้องมีพลังในการเปล่งออกเสียง ในขณะเดียวกันเมื่อเราต้องการสร้างความสนใจ การพุ่งพลังเสียงออกไปเนี่ยยิ่งสร้างความสนใจและเกิดคุณประโยชน์ที่ชัดเจนมากๆฮะ ต่อมา เราต้องไม่พูดพร่ำ หรือเพ้อเจ้อนะฮะเคยเห็นนักขายเคยเห็นผู้ขยายงานหรือเห็นบุคคลทั่วๆไป พร่ำบนพูดเพ้อเจ้อนะฮะ แลดูแล้วไม่น่ามองแล้วก็ไม่น่าฟังนะฮะแล้วก็ในทางตรงกันข้ามเสียคะแนนมากๆนะครับมันทำให้เปลืองพลังงานแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวสำคัญเขาบอกว่า เสียงที่ทรงพลังจะสร้างมนต์เสน่ห์นะครับเสียงที่ทรงพลังจะสร้างเสน่ห์ประดุจดั่งมีมนตรานะครับ ทีนี้ในเรื่องของการพูดเนี่ย การออกเสียงให้ถูกต้องเนี่ย จะยิ่งทำให้เราเพิ่มโอกาสและช่องทางในการประกอบธุรกิจนะครับการติดต่อสื่อสาร การออกเสียงอย่างถูกต้องเรามาดูกันครับว่าเอ๊ะแล้วเขาจะสร้างโอกาสและช่องทางให้กับเราได้อย่างไรล่ะแน่นอนฮะเราก็ต้องเตรียมการดังต่อไปนี้นะครับขอย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือทุกครั้งที่พูดต้องพูดแบบมีพลัง การออกเสียงเนี่ยออกมาจากช่องท้องนะฮะไม่พูดในลำคอ ไม่พูดกลั้วอยู่แถว ในช่องปากเล็กๆแคบๆแบบนี้มันแลดูไม่น่าฟังนะครับพูดแบบมีพลังไปเลยนะฮะแล้วก็การพูดแบบมีพลังจะแสดงออกถึงการเป็นคนที่มีความชัดเจนนะครับเป็นคนที่น่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยคิดแล้วคล้อยตามนะครับและเสียงนี้ให้ออกมาจากช่องท้องนะฮะเราจะรู้สึกว่าเราพูดได้ตลอดทั้งวันนะฮะอย่างมีคุณภาพ ต่อมาการพูดนั้นควรมีการควบกล้ำนะฮะให้ถูกต้องตัวผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเองในบางครั้งก็ยังมีพลาดนะฮะในเรื่องของรอเรือลอลิงนะฮะซึ่งเราก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ควบคุมตัวเองตลอด ต่อมาเรื่องของการหายใจนะฮะ ระหว่างพูดการหายใจ ทางจมูกโพรงจมูกการหายใจทางปากนะฮะการมีจังหวะในการหายใจก็เป็นองค์ประกอบในการพูดออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ แน่นอนฮะ ในการพูดนั้น ต้องมีสติ มีสมาธิ ทุกครั้งที่จะพูด ทุกท่านสังเกตคนที่สติขาดวิ่นหรือสมาธิไม่มีในการสื่อสารไหมครับ เขาจะพูดไม่รู้เรื่องนะ พูดวน พูดมั่ว พูดแล้วจับต้นชนปลายไม่ได้ สำคัญที่สุดคือไม่มีเสน่ห์ไม่น่ารับฟังและที่สำคัญครับไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งผู้พูดและผู้ฟังครับฉะนั้นการมีสติการมีสมาธิในทุกครั้งที่พูดเนี่ยจึงสามารถที่จะสะกดนะฮะให้เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณประโยชน์จากการสื่อสารของผู้พูดครับ ระหว่างการพูดเราก็ต้องมีจิตใจที่นิ่ง แน่วแน่ มีความสงบในใจนะครับเพื่อการออกเสียงที่น่าประทับใจให้กับผู้คน คนที่พูดจาไพเราะการพูดจาเพราะน้ำเสียงดูดีนะฮะมีเสน่ห์มากๆนะครับแล้วก็ใครๆก็อยากจะฟังคนพูดจาดีถูกต้องไหมครับ ต่อมาครับต้องมีองค์ความรู้ที่ดีในเรื่องที่จะพูดครับ มนุษย์เราเนี่ยยิ่งมีองค์ความรู้มากเท่าไหร่นะฮะแม้นใช้ไม่หมดย่อมดีกว่าเวลาจะพูดไม่รู้จะพูดอะไร พูดข้างๆคูๆถูๆไถๆนะครับตะแบงไปวันๆอันนั้นนอกจากจะไม่มีเสน่ห์ไม่เสริมสร้างสิ่งดีแล้วยังเป็นที่น่าสมเพชน่าเวทนาด้วยนะครับฉะนั้นความรู้สะสมไว้ย่อมเป็นสิ่งที่ดีดังคำกล่าวที่บอกว่าความรู้สร้างความแตกต่างวินัยสร้างความสำเร็จนะครับในขณะเดียวกันความรู้นั้นเขาทำให้เราได้สร้างงานนะฮะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสได้สร้างเงินนะครับในขณะเดียวกันเรื่องที่จะพูดเพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสให้กับชีวิตไม่ว่าจะการทำธุรกิจหรือขยายงานจึงจำเป็นต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นๆแบบผู้รู้จริงครับ ต่อมาเราต้องมีโอกาสในการฝึกอ่านบทความนะครับข้อความอย่างสม่ำเสมอ ข้อความดีๆนะฮะในโลกออนไลน์เยอะมากทีเดียวนะครับมีคำคมคำชวนคิดถ้อยคำต่างๆเมื่อเราอ่านถ้อยคำนะฮะบทความหรือข้อความเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยความรู้สึกของเราได้รู้สึกตระหนักแล้วก็อินไปกับบทความนั้นๆ สำคัญมากๆก็คือว่าเราจะได้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในจิตในดวงจิตของเรานะครับเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตได้ด้วยแล้วก็การออกเสียงให้ถูกต้องนะฮะเราก็ต้องเป็นคนที่มองโลกงดงามนะครับคิดบวกการจะเป็นนักพูดนักขายนักขยายผู้นำเนี่ยหากจิตใจคิดแต่เรื่องลบๆมองโลกไม่ได้สวยงามอะไรเลยนะครับการพูดของเราไม่ทรงพลังฮะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วย แล้วก็ปิดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับในฐานะนักพูดคือ การพูดเสียงแหบ อันนี้น่าจะไม่เหมาะนะฮะเพราะผู้ฟังจะไม่ค่อยจะเคลียร์ในการรับรู้ครับการพูดอยู่ในลำคออันนี้เขาเรียกรู้เรื่องอยู่คนเดียวนะครับพูดรู้เรื่องคนเดียวพูดเบานะครับคนพูดเบาเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ยผู้ฟังเขายังรู้สึกรำคาญนะครับพูดเบาเกินไปพูดรู้เรื่องคนเดียวพูดอยู่ในลำคอพูดเสียงแหบอันนี้ไม่ผ่านฮะเขาไม่ทำกันนะครับ และที่เด็ดขาดมากกว่านี้คือพูดคำหยาบครับในที่สาธารณะพูดเย้ยหยันผู้คนพูดแดกดันดูถูกนะฮะพูดเหยียดหยามอย่างเงี้ยฮะพูดประชดประชันกระแนะกระแหนโอ้โหอันนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับน่าสงสารผู้พูดด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นนักพูดที่ดีนะครับผู้นำที่ดีเขาจะไม่ทำแบบนี้กัน ปิดท้ายก็คือข้อห้ามเด็ดขาดนะครับพูดเรื่องไม่สร้างสรรค์ครับเอาเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์มาพูดเอาเรื่องของผู้อื่นมาพูดนะครับแล้วถ้าเปิดพูดในแง่ลบด้วยแล้วเราก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะครับและปิดท้ายนั่นก็คือการพูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ครับมันทำให้ผู้ฟังเขาเสียเวลาฟังและตัวเราเองก็เสียรังวัดและก็เสียเวลาด้วยเห็นไหมครับ ดังนั้น การดำเนินชีวิต เราหลีกหนีการพูดไม่พ้นครับแม้จะอยู่ตัวคนเดียวอยู่หน้าจออยู่หน้าโทรศัพท์มือถือเราก็ต้องพูดผ่านปลายนิ้วมือไปยังบนโลกออนไลน์เพื่อให้ผู้คนนั้นได้อ่านและเข้าใจนะครับดังนั้นครับการพูดได้และคนได้ยินเสียงอันนี้มีสีสันมีเสน่ห์แต่ถ้าพูดผ่านปลายนิ้วมืออันนี้ต้องระมัดระวังเพราะ คำพูดที่ผ่านปลายนิ้วมือเป็นบทความเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แห้งนะครับบางทีเขาอธิบายตัวเขาเองไม่ได้ดังนั้นคำบางคำประโยคบางประโยคถ้าใช้วาจาพูดจะเกิดความเข้าใจและประทับใจแต่คำบางคำนั้นหากเพียงแค่พิมพ์แห้งๆไม่มีคำขึ้นต้นไม่มีคำลงท้ายนะครับบางครั้งผู้อ่านอาจจะตีความไปในทิศทางที่ผิดก็ย่อมได้ดังนั้นครับการสร้างความประทับใจในสังคมด้วยการมีพลังเสียงที่ดีอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับสังคมของเราครอบครัวของเราชุมชนของเราหน่วยงานของเราองค์กรของเราและที่สำคัญที่สุดคือตัวเราครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาแบ่งปันสำหรับการสร้างความประทับใจด้วยพลังเสียงจากอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตผ่านพ้นวิกฤตและเรื่องราวที่ไม่โอเคไปได้ด้วยดีเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ